Uh, your pronunciation, your Japanese pronunciation is perfect.
おお、言ってもらえば嬉しいですよ。
Like a native speaker.
ほんま、
本当
違うですよ。
え、ほんまって。He, he also uh, speaks Osaka accent.
いや、そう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 。何々だけ。
あ、あ、邪剣は福岡、
そうそういや、いや、山、
福岡。
え、福岡ですね。
はい。
あとは、
あ、we love 福岡。
福岡、福岡。うん。何々だろう、何々だけ。
はい。Uh, in Thai,
คางคก
many, many words.
Really?
Uh,
Uh, not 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 spicy.
Oh,
Not spicy.
oh, okay, okay.
ใช่บอกว่า
So it's all the different.
Yeah,
Okay.
different.
Not just frog.
Not wrong, not wrong.
<laughs> カエルだけじゃないわけですね。
Frog は
そうですね。大きな赤い緑。
ดูไม่ได้หมูเด้งการ
คกは、あ、あ、
กับปากอย่างนั้น
brown,
ใช่เนี่ย
ไม่ดูโอ้ยเสียงเสียงนี่ดังมากเดี๋ยวผมไปปิดสายยางกันดีกว่ามั้ง ดังไหมทุกคนเสียงน้ำดังไหมครับ ทำไมดังขนาดนั้น ดังไหมครับ เสียงน้ำ ไม่ดังเท่าไหร่แสดงว่าไม่มีใครตอบแสดงว่าไม่ดัง โอเคครับงั้นยังไม่ปิดนะครับ ก็ประมาณอีก ไม่ถึงสิบนาทีก็ จะมูฟออกจากตรงนี้นะครับไปเลี้ยงโฟโต้ต่อ
残念だな。
ตัวนี้ครับข้างหลังนะครับ
面白くない今は。そうですね。そうですね。そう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 。食べ物の方は、ないから、最高ですね。福岡の方は確かに、そんなに面白くない。料理の方は。
เปเปิ้ลสวัสดีครับใครเข้ามาแล้ว ทักทายอะไรครับยังไม่รู้เลยมีใครบ้างขอบคุณน้องฝันครับผม
ใช่ไหมใช่หมูเด้งป่ะ
ทักทายกันได้นะครับ ขอบคุณของขวัญทุกคนนะครับ ไม่ใช่ส่งของขวัญนะไม่รู้จักเลย
เด้งครับ หมูเด้งครับ
เด้งไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องเอากินไปไม่ต้องกินไป
เขาก็ทักทายคนดู
ใช่ครับเขาชอบเดินมาล้มโทรศัพท์ เอากินไปเออ หมดเราก็จะปิดไลฟ์นะครับ
รู้ไงว่าถ่ายฉันนะ
มันกินมันกินเนี่ยมันกินกล้วยด้วยเห็นไหมโอมันกินกล้วย กินกล้วย
ทำไมเขาไม่อยู่คนเดียว คุณแม่ดูเขาทำดูเขาทำดูพ่อเขาทำ เขาอ้าปาก
อ่าเขากินหมดก่อนครับเขาก็เลยอยากกินอีก ให้ก่อนครับให้ก่อนหมดก่อนแล้วก็เห็น
ตัวนั้นมันอ้าปากหลอก
แต่น่ารักจริงๆครับแบบคือแบบคนอยากอยากมาดูเลยเพราะว่าตัวเอง
เขาแต่รู้
ใช่ครับแล้วเขาตัวเล็กวิ่งไปวิ่งมาด้วย
เมื่อก่อนมันดีมาก น่ารัก
ส่วนเขาจะวิ่งไปวิ่งมา กระเด้งกระเด้งนะฮะคนก็เลยมาดูกัน แต่มาดูก็ไม่ค่อยเห็นนะครับส่วนมากจะนอนไอ้ที่วิ่งวิ่งก็ประมาณสิบนาทีแค่นั้นนะ
โอแคะครับเขาเลยตัวเล็ก แม่ตัวหน้า
วันนี้เป็นวันหยุดเขาครับอาจจะไม่มาก็ได้ครับเขาหยุดเพราะเขาหยุดเสาร์อาทิตย์ครับ วันหยุดเขาเสาร์อาทิตย์ก็บางทีเขาก็จะมาดูมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับวันนี้อาจจะไม่มา โอเคครับไปแล้วครับหมดแล้ว ขอตัวนะไปเล็บฟอโต้ต่อนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ